สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ อ่านระหว่างบรรทัด เขียนโดยคุณสันติสุขมะโรงศรีมานำเสนอครับ ข่าวลือทักษิณจะหนีหรือไม่หนี กับคาดการณ์ทางการเมือง อัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องทักษิณชินวัตรคดี 112 กรณีให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนที่ประเทศเกาหลีใต้ เมื่อ 21 พฤษภาคม 58 ตั้งแต่ช่วงยังหนีคดีอยู่ต่างประเทศ โดยนายอำนาจเจตเจริญรักษ์ อัยการสูงสุดได้มีคำสั่งฟ้องนัดให้นายทักษิณมาพบพนักงานอัยการเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลอาญา ในวันที่ 18 มิถุนายน 67 เวลา 9 นาฬิกา ช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนี้ยังมีคดีเกี่ยวข้องกับนักการเมืองและพรรคการเมืองสำคัญสำคัญได้แก่ คดีความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินสิ้นสุดลงหรือไม่ อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ คดียุบพรรคก้าวไกลเพราะมีพฤติการล้มล้างการปกครองอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ และคดีอดีตนายกทักษิณมาตรา 112 อัยการสูงสุดสั่งฟ้องคดีจะไปที่ศาลอาญา ปรากฏว่า มีการวิเคราะห์คาดการณ์กันอย่างกว้างขวาง ทั้งในเพจข่าวการเมืองอินฟลูการเมืองฝั่งสีต่างๆซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาในหมู่คนสนใจการเมือง แต่บางส่วน มีการพยายามปั่นอารมณ์ผู้คนในสังคมเกินเลยข้อมูลความจริงไปไกล ผมได้รับข้อความทางไลน์หลายข้อความเป็นเนื้อหาวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆกันแต่ชี้นำไปในทางเดียวกันสรุปว่า ทักษิณจะหนีไปก่อนวันนัดฟ้องคดี 112 บางคนมีเรื่องเล่าถึงขนาดว่าเช่าเรือเร็วแล้วเตรียมขึ้นเครื่องบินไปแล้ว บางคนมีเรื่องพิสดารถึงขนาดว่ามีคนเมาที่โคราชแล้วหลุดปากอะไรแล้วใครทำยังไงเล่าเป็นตุเป็นตะไปไกลมาก ผมเป็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณมาโดยตลอดแต่เห็นว่า เรื่องเล่าที่ปราศจากหลักฐานข้อเท็จจริงรองรับเหล่านี้ล้วนแต่ไร้สาระ และไม่เป็นผลดีแก่สังคม คือคุณทักษิณจะหนีหรือไม่หนีนั่นเป็นเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องเล่าที่ปราศจากหลักฐานความจริงแล้วสาดโคลนใส่กันมันไม่ควรจะถูกนำมาใช้อีกต่อไปแล้วโดยไม่ว่าจะเป็นใครฝ่ายใดก็ตาม ในฐานะคนทำสื่อคนหนึ่งผมมีความเห็นว่า แม้ข่าวทำนองนี้อาจถูกใจหลายท่าน อาจสะใจหรืออยากให้เป็นจริง ในบริบทที่สื่อจำนวนมากรวมถึงอินฟลูแย่งกันหายอดคนดู ยอด engagement ในโลกโซเชียล การปั่นกระแส ปั่นอารมณ์ ด้วยเรื่องราวหวือหวา ป้อนคำพูดแบบที่คนอยากดูอยากได้ยิน มันทำให้เรตติ้งดีแน่นอนครับ แต่เราต้องถามว่ามันเป็นความจริงไหม หรือมันมีโอกาสเป็นไปได้มากแค่ไหน ความเห็นผมคือทักษิณยังไม่น่าจะหนีไปไหนหรอกครับ โอกาสน้อยมาก ที่สำคัญยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าจะหนีด้วย สำหรับคดี 112 ของทักษิณเมื่อไปศาลก็มีโอกาสจะได้รับการประกันตัวเหมือนอีกหลายๆคดี แต่อาจกระทบแผนการเมืองบางอย่างของเขา ผมพูดเช่นนี้เพราะมองตามสภาพความเป็นจริง ไม่เกี่ยวกับชอบหรือไม่ชอบ ทักษิณจะอยู่หรือไป จะหนีหรือไม่หนี ไม่ใช่เพราะเราคิดยังไง แต่เขาจะประเมินข้อดีข้อเสียในสายตาเขา ผมคิดว่าสื่อที่จริงใจกับคนดู ควรต้องกรองข้อมูล และความเห็นที่เป็นประโยชน์ให้คนดู ไม่ใช่ป้อนความเห็นปรุงแต่งเรื่องราว เพื่อความนิยมของตัวเอง เพื่อสถานะบางอย่าง เพื่อความสะใจ หรือเพื่อเรตติ้งอย่างเดียว เราจะเห็นเพจการเมืองต่างๆ ปั่นกระแสด้วยเรื่องนี้กันมากมาย ซึ่งจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย นอกจากปั่นความรู้สึก ความสะใจ ไม่ว่าสุดท้ายเขาจะหนีหรือไม่หนี แต่จะเกิดผลลบแน่ๆ หากเขาไม่หนี ซึ่งผมเห็นว่าเขายังไม่หนีหรอกครับ โดยผลลบจะถูกผลักไปตกแก่ศาลยุติธรรม เช่น หากศาลให้ประกันตัว ซึ่งเป็นไปตามอำนาจหน้าที่ของศาล เพราะนี่คือคดีเดิม ไม่ใช่คดีใหม่ที่มาก่อเหตุหลังได้รับอภัยลดโทษหรือหลังพักโทษ ไม่ต้องเชื่อผมครับ จริงหรือไม่จริง เรารอดูอีกไม่ถึงเดือนก็รู้ หนีไม่หนี หลังจากนั้นค่อยว่ากัน คดี 112 เชื่อว่าทักษิณคงจะต่อสู้ไปถึง3ศาล คงใช้เวลายาวนานไม่ต่ำกว่า 4-5 ปี จะรีบหนีไปทำไม กว่าจะได้กลับมาหนนี้ ส่วนจะคุกหรือไม่คุกเกินปัญญาที่จะกล่าว เพราะยังไม่รู้ว่ารายละเอียดในสำนวนที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้อง ระบุคำพูดของทักษิณว่าอย่างไรแน่ๆ แต่ย้อนดูสถิติคดีที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้องคดี 112 ที่ผ่านมา ส่วนใหญ่จำเลยมักจะไม่รอด เพราะถ้าหลักฐานไม่ชัดเจนพอมักจะไม่ฟ้อง คดีที่น่าจะมีผลถึงที่สุดออกมาก่อน คือคดียุบพรรคก้าวไกล และคดีนายกเศรษฐา เพราะอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญเปรี้ยงเดียวจบ ทั้งสองคดีน่าจะมีคำวินิจฉัยออกมาไล่เลี่ยกันเสียด้วย คดียุบพรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกลขอขยายเวลายื่นคำชี้แจงมาแล้ว3ครั้ง ครั้งที่3ครบกำหนด2มิถุนายนที่ผ่านมา หากจะขอขยายเวลาอีกย่อมถูกมองได้ว่าถ่วงเวลาหรือประวิงคดี เชื่อว่าอีกไม่นานน่าจะมีคำวินิจฉัยชี้ขาดว่ายุบพรรคก้าวไกลหรือไม่ หากยุบสสก้าวไกลส่วนใหญ่ก็คงย้ายไปอยู่พรรคชื่อใหม่ แต่คงจะมีบางส่วนเบื่อที่จะต้องวนเวียนอยู่กับการโจมตีบั่นเซาะสถาบัน ก็คงจะย้ายพรรคย้ายขั้ว คดีนายกเศรษฐาต้องยอมรับว่าคดีนี้ก้ำกึ่ง 50-50 คำวินิจฉัยมีโอกาสออกมาได้ทั้งสองด้าน แล้วแต่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญส่วนใหญ่จะให้น้ำหนักกับข้อมูลเหตุผลทางใด นายกเศรษฐาก็มีโอกาสรอดไม่น้อย ดูจากที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ถ้าไม่รอดนายกพ้นจากตำแหน่ง ก็ต้องเลือกนายกใหม่ในสภาผู้แทนราษฎร เป็นภาวะที่จะต้องมีการเจรจาต่อรองทางการเมืองกันอีกครั้ง แต่เชื่อว่าโอกาสที่จะพลิกขั้วเพื่อไทยกลับไปจับมือกับก้าวไกลจะมีน้อยมาก เพราะเพื่อไทยไม่มีความจำเป็นใดๆจะต้องจับมือก้าวไกล ไม่จำเป็นต้องร่วมนิรโทษคดี 112 เพราะคนในสังคมส่วนใหญ่ไม่เอาด้วย และจะทำให้พรรคไปตกที่นั่งร่วมกับพรรคที่มีพฤติกรรมล้มล้างการปกครองโดยไม่จำเป็น ต่อให้พรรคก้าวไกลถูกยุบสสก้าวไกลสังกัดพรรคใหม่ แต่ถ้ายังมีพฤติกรรมเดิมๆอยู่ก็ยากที่จะฟอกตัวกลับมาจับมือเพื่อเป็นฝ่ายรัฐบาล เป็นหอกข้างแคร่กันต่อไปยากมาก พรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันคงต้องเจรจาพูดคุยกันอย่างเปิดใจ แนวทางใดที่จะเป็นหนทางที่ดีที่สุดสำหรับประเทศชาติและอนาคตทางการเมืองของพรรคร่วมรัฐบาลด้วย ใครจะเป็นนายก หากดูตามรายชื่อในบัญชีนายกของพรรคร่วมก็ชัดเจน มีตัวเลือกจำกัดอยู่เท่านั้น เว้นแต่จะเอานายกนอกบัญชีตามรัฐธรรมนูญ สถานการณ์รัฐประหารปัจจุบันยังมองไม่เห็นสถานการณ์ที่จะเกิดรัฐประหารตามที่มีคนบางฝ่ายพยายามปั่นกระแส เว้นเสียแต่ว่าผู้มีอำนาจในรัฐบาลปัจจุบันพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล จะสร้างเงื่อนไขรัฐประหารขึ้นมาเสียเอง เช่นการนิรโทษกรรมบุคคลต้องคดีทุจริตประพฤติมิชอบและคดีดูหมิ่นข่มขู่อาฆาตสถาบันพระมหากษัตริย์ การแทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้ายในกองทัพหวังเอื้อประโยชน์แก่คนของตนเอง การทุจริตคอร์รัปชันแบบโจ่งครึ่มแล้วไม่มีการดำเนินการแก้ไขจัดการ หรือปล่อยให้เกิดสภาวะการวุ่นวายกระทบต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ทั้งหมดขึ้นอยู่กับพรรคเพื่อไทยเอง จะสร้างเงื่อนไขรัฐประหารขึ้นมาเองหรือไม่ สันติสุข มะโรงศรี Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ